สวัสดีครับ กิตติศักดิ์เปรี้ยงกันโทษนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ด่านเกวียนเนาะ นะครับ ก็จะมา แนะนำ นะครับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ที่ช่วยดูแลสุขภาพ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ปวดข้อปวดเข่าปวดเมื่อยเหนื่อยเร็วนะครับ มีปัญหา นะครับ กระดูกทับเส้นแบบนี้ดูแลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาต์เบาหวาน นะครับ ก็ดูแลได้ นะครับ โดย สำคัญก็คือโรคไตนี่ก็ยังดูแลกันได้อีกนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ ที่พูดถึงนะครับ ก็อินคาออยนะครับ อินคาออย กินแล้วดีมากๆนะครับ แล้วก็ยังช่วยบำรุงสายตาอีกอย่างหนึ่งก็คือ กาแฟอานายนะครับกาแฟอานายนี่ นะครับ กินแล้วก็ รู้สึกดีนะครับ ตอนนี้ที่จากที่เคย อ่านหนังสือใช้แว่นสายตานะครับ ตอนนี้ ไม่ได้ใช้เลยจริงเมื่อเช้าสวดมนต์นะครับ ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น เรื่องที่ดีนะครับ แต่ก็กินมานานแล้วครับ กินมา ตอนนี้เข้าเดือนที่ 6 ที่ 7 แล้ว นะครับเรารู้สึกว่าสุขภาพตัวเองนั้น ดีมากจึงจะขอแนะนำนะครับ เพราะว่า ผลิตภัณฑ์นี้ราคาแค่375 บาทนะครับ ในราคาสมาชิก นะครับ แล้วก็สามารถมีธุรกิจได้นะครับ สามารถทำธุรกิจได้เลย นะครับ เราก็ไปดูกันว่าธุรกิจเครือข่าย แล้วสิ่งที่สำคัญมาดูโรคนะครับที่ เราเป็นมันมีโรคเหล่านี้หรือเปล่า ถ้ามีลองดูครับว่า ผลิตภัณฑ์นี้ช่วยได้จริงๆครับ ลองดูครับ
คุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า หน้ามืด อัมพาต สโตรก โรคไต หอบหืด น้ำตาลสูง เหนื่อย วูบ ไม่มีแรง เวียนศีรษะ เครียด นอนไม่หลับ เสื่อมสมรรถภาพ ความดันขึ้น ภูมิแพ้ วันนี้เราขอเสนอนิเคโออินคาออยล์มหัศจรรย์น้ำมันถั่วดาวอินคา ทางเลือกเพื่อสุขภาพลดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ลดความเสี่ยงจากการเป็นมะเร็ง ลดอาการไขข้อเสื่อม ปวดข้อ ลดความดัน เบาหวาน บำรุงสายตาและระบบประสาท บำรุงตับและตับอ่อน ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ต่อต้านอนุมูลอิสระ อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 6 9 จากพืชธรรมชาติ และมีโอเมก้ามากกว่าน้ำมันปลาทะเล 4-5 เท่า น้ำมันถั่วอินคาเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ทารกและเด็กเล็ก คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตร วัยรุ่นและวัยทำงาน ผู้สูงอายุเลี้ยงลูกให้เก่งฉลาดด้วยโอเมก้า 3 สมาธิดีขึ้น จดจำ เก่งขึ้น เสริม IQ รสส้มทานง่ายหยดใส่นม น้ำ หรืออาหารกลิ่นไม่คาว ดีต่อสุขภาพแค่ครั้งละ 2 หยดเช้าเย็น ทางเลือกของการดูแลสุขภาพด้วยโอเมก้า 3 จากพืช บำรุงสมอง ป้องกันไมเกรน หัวใจแข็งแรง ควบคุมความดัน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เสริมสร้างกระดูกและข้อป้องกันกล้ามเนื้ออ่อนแรง น้ำมันถั่วอินคานิโคเอะมีปริมาณโอเมก้าสูงเห็นผลไว ผ่านกรรมวิธีสกัดเย็นปลอดภัย softgel มาจากพืชย่อยง่าย ไม่มีสารกันบูดปลอดภัย ไม่มีกลิ่นคาวทานง่าย มหัศจรรย์น้ำมันถั่วดาวอินคา ทางเลือกเพื่อสุขภาพ
บ้างครับดูแล้ว คุณเป็นโรคเหล่านี้หรือเปล่านะครับที่พูดถึงไปเมื่อกี้นะครับเป็น สิ่งที่เราจะต้องดูแลสุขภาพเนาะเพราะฉะนั้น ไม่เสียหลายคุ้มค่าจริงถ้าเกิด มาทดลองกินนะครับอาการปวดเมื่อยปวดหัวเข่าอะไรพวกนี้เดินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเนี่ย นะครับดีขึ้นมากๆนะครับตอนนี้ไม่มีอาการเหนื่อย หอบนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเดินออกกำลังกายนี่ก็ได้เร็วขึ้นได้นานขึ้นนะครับเนาะลองมาดูนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ และสิ่งที่สำคัญมันสามารถเป็นธุรกิจสามารถสร้างเงิน ให้พวกเราได้นะครับในยุคที่เป็นโควิด อีกสำคัญเลยครับโรคโควิดนะครับผมก็เชื่อมั่นว่าสามารถจะสร้างภูมิต้านทานให้เราได้สร้างความสมดุลให้กับร่างกายให้ร่างกายเราแข็งแรง เพื่อต่อสู้กับโรคโควิดได้นะครับทดลองดูครับไม่แพง 375 บาทในราคาสมาชิกและสามารถมีธุรกิจติดตัวไป นะครับถ้าเราซื้อ ร้าน สะดวกซื้อนะครับร้านค้าธรรมดานะครับ เราซื้อ แล้วก็จบ นะครับก็ไม่มีธุรกิจกลับไปแต่ถ้าเราสมัครเป็นสมาชิกจะสามารถสร้างธุรกิจได้สร้างเงินได้สร้างรายได้ได้ให้กับครอบครัวของเรา นะครับนี่คือธุรกิจฤทธิ์วันทูนายที่มีโอเมก้าอินคาออยล์นะครับมาช่วยดูแลสุขภาพของเรา ด้วยราคาเพียงนิด แต่สามารถช่วยสุขภาพเราดีขึ้นแน่ๆ นะครับสวัสดีครับ โปรดติดตามนะครับ